สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนพ้อกันกับแมวเหมียวเบลเยียมชีวิตในต่างแดนอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็สิเหมือนเดิมนะจ้าพี่น้องโดยความหวังความฝันของแมวเหมียวที่อยากจะมีสวนล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิลงแฮงจักหน่อยจ้าพี่น้องค่ะสตรอเบอรี่แมวเหมียวกำลังงามจ้าทุกคนบ่ทันได้ลงดินอยู่จ้าเพราะว่าซื้อมาเป็นกระถางมาใส่กระถางจ้าพี่น้องค่ะบ่มีแปลงปลูกของคือของเขาเจ้าเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ต้องลงแรงโดยความฝันความหวังที่อยากจะมีแปลงเป็นของตัวเองจ้ะพี่น้องค่ะแมวเหมียวก็ต้องเหนื่อยแหน่จักหน่อยค่ะปีแรกสำหรับการสิเฮ็ดแปลงผักในดินของแมวเหมียวนะจ๊ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อ่าฝนปล่อยมาจ้ะพี่น้องค่ะคือแมวเหมียวอยากตากดินในกระถางเพื่อที่มาคลุกเข้ากับดินใหม่จ้ะพี่น้องค่ะนี่แมวเหมียวก็ต้องฟ้าวกวาดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะดินอยู่นี่มันแห้งยากจ้ะทุกคนเพราะว่าเบลเยียมนี่เป็นประเทศที่ฝนตกตลอดเวลาค่ะพี่น้องค่ะฝนตกแดดออกแดดออกฝนตกแล้วก็ครึ้มตลอดเวลาจ้ะพี่น้องแมวเหมียวก็เลยเลือกที่สิเอาของเขาเอาหญ้าเนี่ยเห็นบ่หญ้าเขาสิเป็นแผ่นๆจังซี่เลยเด้ทุกคนแบบดินมันสิแห้งบ่บ่ดีปานใดจ้ะก็เลยเลือกที่สิแบบเอาไปกองๆกันแล้วก็ค่อยกลับด้านให้เขาไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องค่ะแต่ก่อนอื่นแมวเหมียวก็ต้องเคลียร์พื้นที่เพื่อที่สิเทดินในกระถางที่แมวเหมียวปลูกของปีที่แล้วนะคะกวาดออกแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้องเอาไปกองไว้ข้างๆนะจ๊ะแล้วก็มาขวดเอาหญ้าที่เศษหญ้าที่มันติดนะคะที่มันบ่หลอนดีก็เอาคาดเอาจอบมาขวดออกก้นออกลึกๆจ้ะพี่น้องค่ะเพื่อบ่ให้มันมีรากหญ้าเนาะหลังจากนั้นแมวเหมียวก็เทดินในกระถางนะคะพี่น้องบอกเลยว่าดินในกระถางของแมวเหมียวนี่คือหนักมากเยอะมากค่ะพี่น้องค่ะเทออกแล้วได้เกือบเต็มแส้ค่ะพี่น้องถ้ากระจายออกนะคะอันนี้ตอนนี้ก็คือแมวเหมียวอยากตากดินเพื่อสิมาคลุกกันใหม่กับดินใหม่จ้ะพี่น้องค่ะอีกอย่างหนึ่งเป็นการประหยัดนะจ๊ะพี่น้องค่ะเห็นบ่หลายแฮงค่ะทุกคนค่ะด้วยความฝันของแมวเหมียวนะตั้งแต่มาอยู่เบลเยียมนะจ๊ะพี่น้องแมวเหมียวลงทุนซื้อดินปลูกแล้วก็ซื้อกระถางค่อนข้างที่สิเป็นหลายบาทหลายเงินอยู่จ้ะพี่น้องค่ะเนื่องด้วยที่เฮาเป็นคนมักปลูกเนาะก็เลยแบบลงทุนกับสิ่งนี้ค่ะพี่น้องค่ะโดยความที่แบบเฮาก็ยังเกรงใจเจ้าของบ้านอยู่เนาะค่ะพี่น้องก็เลยบ่กล้าเฮ็ดแปลงปลูกจ้ะพี่น้องค่ะบัดนี้เห็นข้างบ้านเขาเลี้ยงไก่จ้ะทุกคนค่ะข้างบ้านเขาเลี้ยงไก่เขาบอกว่าบ่ให้มีสัตว์เลี้ยงเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าเห็นเขาข้างบ้านเขาเลี้ยงไก่แต่ว่าเขาบ่ถูกว่าแม่จ้ะทุกคนแมวเหมียวก็เลยเออเอาซะฉันขอปลูกหญ้าตรงนี้แล้วกันปลูกไอ้ปลูกเฮ็ดแปลงผักตรงสนามหญ้านี่แล้วกันเนาะถ้าเวลาเฮาย้ายคือจั่งใดเฮาก็จั่งค่อยปลูกหญ้าคืนให้เขาเจ้าเนาะนี่ล่ะแมวเหมียวก็เลยตัดสินใจเฮ็ดหม้องนี้เลยจ้ะเพราะว่าหม้องนี้ปกติแล้วแมวเหมียวสิเอาไว้วางสระว่ายน้ำพลาสติกให้ลูกจ้ะพี่น้องแต่เมื่อปีนี้ก็คิดว่าสิย้ายไปอ่าสระว่ายน้ำไปไว้เทิงปูนค่ะทุกคนค่ะตรงนี้ก็เลยแบบหญ้าเขาบางแน่แล้วก็เลยเออเอาเฮ็ดแปลงตรงนี้ละนี่เห็นบ่แมวเหมียวเมื่อก่อนน่ะปลูกข้างกำแพงยาวไปจนถึงนี่เลยเด้ทุกคนค่ะคือใส่เนื้อที่แบบแคบแล้วก็ไปนำกำแพงจ้ะทุกคนค่ะที่เทออกแล้วก็ ส่วนหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องนี่อันนี้แมวเหมียวก็เริ่มตีดินเพื่อที่สิตากดินไว้นะคะ เพื่อกลับไปกลับมานะจ๊ะพี่น้องเพื่อที่สิได้เฮ็ดแปลงผักต่อไปเนาะนี่ มื้อนี้ก็ถือว่าเมื่อยจ้ะพี่น้องเฮ็ดเร่งกับเวลาเพราะว่ามื้อนี้อลิสาสิไปเฮ็ดกิจกรรมนะจ๊ะสิพาลูกไปอ่าเก็บไข่วันอีสเตอร์จ้ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็เมื่อยพอสมควรละจ้ะพี่น้องจังมาอัปเดตใหม่เด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ